อาทิตย์นี้ของฝากคุณตาเค็ม ก็คือ นี่ที่น้องดินกำลังทำอยู่ก็คือ ชานมไต้หวันไข่มุกที่มีขายเฉพาะบนเครื่องบินเท่านั้นก็เลยซื้อแบบกลับบ้านมาให้คุณตาเค็มนะคะ เอาหนูอันนี้ก็คือ ตัวชาไข่มุก
อืม
เขาขายเฉพาะเทิงเคียงเนี่ยนี่เขาบ่ขายทั่วไป ขวดนี้คือหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เอาให้แล้วเนี่ย จ้ะ นั่นละของขวัญอันนี้กินกับอันนี้
เออ นั่นหยัง
นะ ชานมไต้หวันไข่มุก อันนี้ของฝากแล้ว อันนี้ขนม
อืม
ขนมหยังให้เขากินน้ำบ่
อืม
อันนี้ อันนี้กับขนมกินกับกาแฟกัน
อืมกินน้ำกันนี่ละ
เอาถือ เอาเอา
<laughs>
ขนม
กินบ่
เออ เอานี่ อันนี้ อันนี้ก็ขนมเหมือนกัน
ถามบางนี่มันพยักหน้าเวิบแล้วดอก
เออ อันนี้ก็ขนมคุณตาเข็มนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน
กินกุ้ง
เฮ้ยเนี่ยเห็ดไอติม
เออเนี่ยเห็ดไอติมกับมี่
อืม
อันนี้คุณตา
เฮ้ย
อันนี้ก็กิน
อืม
กับนั่นเหมือนกัน ข้าวโพดเพื่อนออมเอามาฝาก อันนี้ส้มโอ
อืมโอ้เออ
เนี่ยไอติ
โอ้ส้ม
เออ
ม
โอน้องจิกน้องจิกจากหนองคายเอามาฝากเอา
เนี่ยไอติมนี่นี่
เออกิน
จิกจาก
กินน้ำ
เนี่ย
หนองคายเอามา
ได้ก็
ไอติม
ฝาก
กินน้ำได้ก็ได้ดอกส้มโอน่ะ
เออนั่นอันนี้ผ้าเช็ดหน้าเผื่อคุณตาจะใช้เช็ดหน้า
โอ้
เอาไหม
โอ้ยใส่รถเท่นี่นี่หลายผืนแล้ว
อันนี้ข้าวซอยค่ะ อร่อยที่สุดในชีวิตคุณสุปานีทำ มาจากกทมมาสองแบบก็คือเนื้อกับไก่ข้าวซอย ขอข้าวโพดสักหน่อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ส้มงัวจากโนนศิลานะคะ คุณตา
นี่ละเดี๋ยวก็กิน
เอาบ่
อืม
อันนี้ข้าวโพด
อืม
ข้าวโพดเพื่อนอ้อม เอามาฝาก
อืม
อันนี้เนี่ยเห็ดไอติม
อืม
แม่เห็ดไอติม
อ่าอันนี้เนี่ยเห็ดไอติม
อืม กินกับข้าวก้อนก็ได้
ดินมายกอันนี้ให้อัน
เฮ็ดเฮ็ดไอติมเฮ็ดไอติม
อืม
เนี่ยเฮ็ด
อันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อันนี้ขนมเอา
เออ
ข้าวหมกไก่ขนมต่างๆ เอาซื้อมาจาก ตลาดกรุงเทพ แกะให้คุณตาหน่อยเร็ว มันมีขนมข้างบนที่กินได้เลย แกะตรงนี้ก็ได้
นี่อยู่นี่แก้แก้
แกะเลย แกะเลย
ก็ถึง
อันนี้อะโวคาโดมันแข็งแข็ง เอาแกะอันนี้กินได้เลย
นี่ปลาก็กิน
นี่มันมีใส่หลายแบบ
อ่านี่กินได้เด้กินได้ปะ
กินกินทั้งวันเลย
เอาแกะให้เรา
เธออันหนึ่งกูอันหนึ่งอะไรวะแก
มันบ่ได้มีอันเดียวดิ
<laughs> มันหลาย
เออนั่นละปันกันกิน
มันหลายอันดิ วางนี่ก่อน
เออนี่นี่เอาเอานี่อันนี้ด้วยอ่ะนี่มันมีหลาย
อืม
อันนี้กินได้ปะ
ไส้
กินเลย
เออ อันนี้เอาแกะออกมา มันมีสองกล่องอันนี้
นี่กินได้ปะ
ข้าวหมกไก่
กินได้
ข้าวหมกไก่
ขอดิ
อืมขอเลย
ขอเด้นี่
อันนี้ อัน
ขอเลย
เออขอนี่
นี้มีอีกสองอัน อันนี้ออกมา แล้วก็ลูกชิ้น ให้เขากินน้ำบ่
กินก็ยังว่ามันขอแล้วนี่มันไป
อืม กินเอาเอามากินกับคุณตาก็ได้มันกินไม่หมดหรอก นั่นแหละอันนั้นเอาไปเข้าตู้เย็นลูกชิ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินก็ได้เอา
อันนี้ลูกซีนนี่
เออ
ไปเข้าตู้เย็นไว้
ลงมาเสียบข้างล่างก็ได้
น้ำได้ก็ได้แต่ลูกชิ้น
อืม ถ้าเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้ เอาคุณตาจะกินอะไรข้าวหมกไก่หรือจะกินข้าวซอย
อืมอันนี้เขาจะเห็นแบบมันแข็งแต่
ขนมอะ
เออเออกินอันนี้ให้เรากินอันนี้ก่อนเถอะ เอาชาไข่มุกให้เรากินก่อนนี่นี่มันมีหลอดนี่นี่เขย่าขวดก่อนแล้วก็เอาให้ขนม ขนมให้คุณตาเค็ม
กินเลยนะ
อืม
เลยแกะเฮ็ดให้แกะเลย ชานมไข่มุก
คุณแซ่บ
เขาไม่ข้าวโพดอร่อยนะนี่เพื่อนแม่เอามาให้
แล้วเซฟตู้เนี่ยมันแข็งมันละลายเอา
นู่นนู่น แกะ
เด้อข้าวโพดเนาะ
อืม
กินเลยตัวละอย่าง
อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้เนาะคุณตานี่
อืม
ส้มงัวนี่เนาะเดี๋ยวค่อยกินเนาะ
อืม นั่นก็กินกับข้าว
เออนั่นแหละเอาเท เทเลย เต็มหมดละเออนั่น อันนี้อันนี้เอาหลอดแกะให้คุณตาหน่อย กินข้าวหมกไก่ก็ได้หรือจะกินอันนั้น หรือจะกินข้าวซอยข้าวซอยอร่อยมากนะ
ได้หมดนี่
ข้าวซอยแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องทำอีกนิดนึงมันต้องต้มเส้นอะไรหน่อยนึงแต่กินได้เลยก็คือข้าวหมกไก่
คนละกล่องมาละ คนละกล่องมาละ
กินโลดถ้าอยากกิน
บ่กินอยู่วะกินข้าวซอย
หืม อ๋อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวสิได้กินดอกเพราะวันต้องต้มอันนี้นิดนึงอร่อยนะ
แค่ต้มเส้นเป็น
ใช่ ข้าวซอยอร่อยมากนะนี่คุณแม่สุปานีเพื่อนแม่ทำ
เอาต้มด้วย ต้มเสร็จกัน
ต้องต้มเส้นตัวนี้ก่อนหนูนี่
นี่
เอาไปต้มแล้วกัน
มันมีสองแบบมันมีเนื้อกับไก่เดี๋ยว
มันเทมยาขนมเล็กน้อยมันกินมาก
แซ่บแห้งอร่อยมากเลย
มันเทมยาขนมแซ่บๆ
ไม่ต้องปิดลงก็ได้หนูถ้างั้นเอาอันนี้ให้ตาชิมเลย ถ้ามันปิดยากไม่ต้องไปปิดเออไม่ต้องใช้
ผมอ่านปิดได้อยู่ดี
เออบ่ต้องปิดก็ได้มันปิดยากปะนั้น
มาทำเหี้ยปิดไม่ได้
อันนั้นเครื่องเครื่องเขาเอา
ไปลวกเลย
เอามา
ตอด
อืม
เอา
กินเลยนะ
เอาเอาเลย
เอาเอาให้ตากินเลยเอามาเอามาให้ตา
โอ้ยเบิดโจกนี่ก็ท้องแตกต้นต้น
เอาขนมนี่ไปกินขนมมันนั้นก่อนไปกินอันนั้น
อ๋อนี่พอพอพอขนมนี่
บ่กิน
คุณอ่ะอันบักง่ายเหรอ
อืมเออว่างเลย
เอามาว่างให้เอากินหยิบกินเลยคุณตา
อ๋อนี่เอาว่างอย่างนี้ซะ
อืมว่างไว้ใส่ขวดน้ำเขานั่น เอาชิมดูก่อนอร่อยไหม
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ได้ใส่
แต่ไม่หันละ
หวานหวานหวาน
ใส่ในหันละกินมึงดู มันก็นี่เด้ใส่มันใส่หยังสัน ต้องกินมึงดู กินเลยคุณตาอย่าไปบีออก คุณตากัดไปเลย กัดกลางไปเลย
เดี๋ยวว่ามันสิแก้ออก
อืม กินไปเลยเออนั่นเดี๋ยวใส่มันไหมอร่อยไหม
เสียบ่จอย
ชานมไข่มุกอร่อยไหม
เป็นมึง
ชานมไต้หวัน มันบ่ค่อยหวาน มันบ่เขาบ่เฮ็ดหวานคักแน่เด้นั่น
ก็ดีนะความหวาน
พอดีความหวาน เออ
โอ้เขาใกล้มก
หมกไก่
เขาอืม ไปเอาช้อนมากินสิไป ไอ้นั่นสิกินข้าวซอยปะนะ
จริงๆเขามีผงกะหรี่มีอันนี้เขาก็เฮ็ดได้เด้เช่น
ข้าวซอยอร่อยนะ อืม ก็ลองทำดู
อืมหอมหมกไก่นี่
เป็นไงคุณตาอร่อยไหม
ก็ไม่
อืมยากหลายอย่าง
นั่นแล้วเจ้าเลยบ่เห็น
อร่อยไหมคะ คุณตาจะไปอาบอาบน้ำอยู่แพก็ได้นะแพซ่อมแล้วนะคะ
มันต้องมีน้ำมือดี
ตอนนี้
ออกแล้วแต่ว่าคิดว่าฮ้อนนี่คือ
เออ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพากันไป
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บก็กินเลย เยอะๆ
ไปอัน
เอาเห็ดแนวเอาเห็ดไอติมก็ให้เอาเห็ดน้ำแข็งมาน้ำเธอนี่ฉันซื้อมาอันนี้ไก่ทอดแกะหน่อย
งานศพเลยตรงนี้
แกะหน่อยเออแกะไก่ทอดหน่อยให้เด็กน้อยมันจะได้กินเออ
เพิ่นสิทำบุญพร้อมปะนะพอ
นี่มาล่ำมา